สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้มาออกกำลังกายกับปุ๊นะคะ เริ่มจากเราอยู่ในท่าคานนะคะ คราวนี้เรากางแขนกว้างค่ะ จากนั้นนะคะปุ๊จะทำทางด้านซ้ายก่อนนะคะ เราตะแคงตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นลุกขึ้นมาตะแคงตัวไปทางด้านขวา สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ปุ๊จะทำเซตละสิบทีนะคะ สองค่ะ สาม สี่ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ โอเคนะคะ เราก็พักระหว่างเซตได้ค่ะ